อ่ามาอยู่ในกับเรานะครับ
ค่ะ
Ozoning Fresh ยังอยู่กับพี่นัทแน่นอนเกริ่น
ใช่แล้ว
ครับ
กันไปแล้วช่วงที่แล้วว่าเราจะพูดถึงเอ่ออัลบั้มบ้างดีกว่า
ใช่แล้ว
ช่วงนี้
ครับ
สามร้อยหกสิบเอ็ดองศา
หกสิบเอ็ดองศานัทศักดาธร
เดี๋ยวกลายเป็นท่าจำนะ ไม่ต้องจำกันพูดอย่างเดียว
ทำ ไม่เอามาทำไมทำไมมันต้องวนหนึ่งรอบแล้วเกินมาอีกหนึ่งองศา
มันเหมือนเป็นอัลบั้มที่อยากจะให้คนได้ได้สัมผัสนัทมากขึ้นนะครับ ได้รู้จักเรามากขึ้นแบบจาก
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศาที่เขาอาจจะเคยเห็นแล้วจากงานต่างๆอะไรเงี้ย คืออัลบั้มนี้ก็จะเห็นกันมากขึ้น ไม่ว่าจะจากเพลงใหม่หรือจากในนี้มันจะมีเป็นโน้ตบุ๊กอืมเป็นโน้ตบุ๊กแบบพิเศษที่จะมีแบบว่ารูปของนัทในมุมต่างๆ
ครับ
รวมทั้งเอ่อข้อความที่นัทเขียนเองด้วย ที่จะบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตทุกอย่างนะครับ
ใช่ภาพใน photobook ที่พี่เคยไปถ่ายใช่ไหมที่เราเคยนำเอาภาพภาพข่าว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มาให้ดูกัน
ใช่ครับ
ที่บอกว่าไปถ่ายกันหลายที่มาก
หลายที่สามสาม
ใช่
location ครับ แล้วก็โอ้โหชุด
เล่าให้ฟังหน่อย
เออเป็น
สิบ
ดีกว่า
ยังไงบ้างพี่
กว่าชุด ก็เอ่อวันนั้นก็ถ่ายทำกันแต่เช้าอะครับ
บรรยากาศการถ่ายทำ
ก็มีทั้งแบบต้องโลดโผนปีนต้นไม้อะไรด้วยอืมแล้วก็
อ๋อ
อ่าอันนั้นเป็น location outdoor นะครับอันแรกอันที่สองก็จะเป็น
ครับ
indoor เซตฉากเข้ามาให้มันในในบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
อันสุดท้ายก็จะเป็นแนวแบบว่า abstract หน่อยๆ ออก art art อย่างเงี้ยอืม
อ่า อันนี้เป็นใน part
มีอยู่ในอัลบั้ม
มีอยู่ในอัลบั้มหมดทุกเพลง
นี่อันนี้เป็นใน part ของเรื่องราวของเอ่อ
เป็นเขาเรียกเป็นอะไร
photobook
photobook
photo notebook เออพี่เขาใช้
photo notebook เพราะเพราะ
photo
คำอย่างนั้น
มันเยอะกว่า book
เอ อ
เพราะมันจะหนามาก
ใช่ไง photobook คือภาพอย่างเดียว
ครับ
อันนี้เป็นรอยหน้านะ
เขาบอกแล้วว่าเขามีเขียน
มี
มีเขียนด้วย
มีเขียนด้วย
เขียนเป็นโน้ตบุ๊ก
มีเขียนด้วย
ตายแล้ว photo notebook
อันนี้เพียงแค่เป็นอีกเศษเสี้ยวหนึ่งในหนึ่งองศาที่เกินมามีส่วนร่วมอะไรนอกจากนอกจากการคือมีเรื่องเขียนทำนองอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าครับผม
ใช่ไหมครับ
เพลงคิดถึงดังๆพี่นัทเป็นคนเขียนทำนองเอง
ก็ เขียนทำนองด้วยครับ
อ่า
เป็นอันนี้เป็นซิงเกิลที่สองในอัลบั้มก็คือคืออัลบั้มนี้จะมีเพลงใหม่
ครับ
ห้า เพลงครับ
ครับ
ก็เขียนทำนองเอง สี่ ในห้า
ครับ
แล้วก็
เออ
bonus track สาม อันก็คือเพลงไม่มีพรุ่งนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นไม่มีพรุ่งนี้เวอร์ชันอะคูสติกอีกอันหนึ่งซึ่งอัดใหม่นะครับ
อ่า
ไม่ได้จะแบบว่าเอาร้องเก่าแปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีนาทีเงียบงันด้วย
เอาร้องเก่ามาแปะ อ่า ซิงเกิลล่าสุดคิดถึงดังๆใครมาร่วมงานด้วย
ค่ะ
อ่าได้น้องแก้วซาซ่าครับมาร่วมงานด้วย
ครับ
ซึ่งก็เป็นคือเราเป็นแฟนเพลงซาซ่าอยู่แล้วไงก็คือฟังมาตั้งแต่สมัยนู้นอัลบั้มแรก
ครับ มียังมองใครเหรอ
นอฉันตั้งแต่นี่มาอยู่อยู่ก็มีเรื่อง
ชื่อ
เออนะอัลบั้ม
เน
ราวให้
แรก
่
นอนไม่หลับ
คือเนี่ยเป็นแฟนอยู่แล้ว
นี่ทันกันหมดนะเนี่ยสามคน
<laughs> นั่นคือเหตุผลหลักหรือเปล่าที่เป็นเพราะชอบชอบแก้วซาซ่าอยู่
ทัน
ชอบชอบเนื้อเสียงของเขาด้วยครับเอ่อน้องก็จะเป็นเสียงคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์อะไรเงี้ยแล้วเราก็ด้วยชื่อเพลงอ่ะคิดถึงดังๆเงี้ย
แล้ว ครับ ครับ ครับ
เราก็นึกถึงคนที่เออคนน่าจะคิดถึงเสียงของเขาอะไรเงี้ยเนื้อหาก็พูดถึงเอ่อคนรักกันนะครับที่คิดถึงกันแต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วก็
ครับ อืม
บางทีเราก็มานึกดูว่าเอ๊ะถ้าคิดถึงกันเนี่ยก็พูดพูดให้ฟังพูดพูดดังๆให้ให้ฟังซึ่งกันและกันบ่อยๆดีกว่าจะได้มี
ครับ คิดถึงอย่างนี้หรือเปล่าตะโกนอย่างนี้เอานี่ดังไป
ไม่ ไม่ใช่แบบว่าเก็บไว้
อันนี้เกลียดกันแล้ว อันนี้เกลียดกันแล้วแต่แกล้งประชดคิดถึง
ให้ได้ยินให้ได้ยินจนพอเอออะไร
<laughs> ให้ได้ยิน
ค่ะ
อย่างนี้ แล้วก็จะได้แบบว่านอนหลับฝันดีกันทั่วหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับการทำงานร่วมกับแก้วซาซ่า
ถูก
ครับ
มีได้การถ่ายปกซิงเกิลไป
ต้อง
อืม
วันนั้นได้มีการเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อัดเสียง
เจอกันครั้งนั้น น่ารักดีครับบรรยากาศถ่ายทำแบบว่ามีเขินกันบ้างอะไรกันบ้างเพราะปกติเราก็แค่ไปไปอัดเสียงด้วยกันไม่ได้มาต้องมานั่งจับมงจับมือมองตาอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าเออ
ครับ ครับ
น่ารักดี
เป็นแบบอารมณ์แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กงี้
เออ กุ๊กกิ๊กงี้
อืมแล้วพี่ทีมงานเขามีการทำเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรโทรศัพท์โบราณอะที่มันเป็นแก้วอะ
อ๋อเป็นสายป่าน
แก้วกระดาษอะแก้วกระดาษแล้วก็เชื่อมด้วยเขาเรียกอะไรนะเชือกอะเส้นเชือกเออ
อ่า เชือกอ่า
เอามาให้เล่น
เป็นอีกหนึ่งองศา
อีก feel ใช่ใช่หนึ่งองศา
แน่ที่แฟนๆจะได้รู้จักพี่นัทนั่นเอง
ในอัลบั้มนี้นะคะจะมีเพลงถึงสามร้อยหกสิบเอ็ดเพลงด้วยกัน
ไม่ใช่
<laughs> จบเลยออกอัลบั้มเดียวอยู่กินทั้งชีวิต
จบเลย อยู่กันเลยชีวิต
เพราะว่าเราจะรู้จัก
ร้องไม่หมด ต้องจัดอย่างน้อยประมาณสามสิบคอนเสิร์ต
<laughs>
เอาจริงๆคุณ
เออ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตละร้อยเพลง
เพลงละองศา ล้อเล่นคือองศาหนึ่งก็ปาไปแล้วเพลงนึงก็สักร้อยองศาที่เหลือก็หารกันเอา
เออ คือมาถึงเอาไฟจุดนอกจากเพลงคิดถึงดังๆที่มีการร่วมงานกับแก้วซาซ่า
แบ่ง ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการถ่ายปกอัลบั้ม
ค่ะ
อืม
ยังมีการได้ร่วมงานกับช่างภาพฝีมือเยี่ยมอีกด้วย
อ่าใช่ครับพี่ติ๋มพันศิริครับซึ่งเป็นเหมือนช่างภาพแบบ
ครับผม
ระดับแนวหน้าของเมืองไทยเลยแหละอืม
แฟชั่นเลยนะแฟชั่นแบบเป็น professional เลย
แล้วเขาเขาก็เป็น
แฟชั่น
professional มากๆจริงๆมากๆ
มากๆเขาเคยถ่ายดิฉันดิฉันสวยมาก
เธอเคยมีบุญได้ขนาดเขา
<laughs>
ใช่
ถ่ายรูปให้ด้วยเหรอ
ดิฉันเคยมีบุญพี่ติ๋มถ่ายนะจ๊ะ
หล่อจ้า
ตอนไหนตอนนั้นตอนนั้นไปทำ
อย่างนี้ตอนออกมาจากบ้าน
ยังไง
อ๋
อ่า
ใหม่ๆแล้วแบบสวยมากชอบมากเล
อ
<laughs>
ย
<laughs> เอ้ยแต่จริงรู้สึกแบบเดียวกันคือเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เขาเลือกมุมให้เราได้แบบเจ๋งอะ
เซตเนี่ยคือเราดูดีที่สุดในชีวิตอะจริงๆคือ
จริงเหรอ
มันดูดีเกินจริงอะ <laughs>
เดี๋ยวฉันจะเอารูปให้คุณดูฉันดูขายาวสวยแล้วแบบหุ่นแบบทำทรงเองอย่างนี้สวยมาก
Photoshop
อ่
เลย
หรือเปล่า
า
โนสวยจริง
<laughs> เอ้ยเรามีตัวอย่างหน้าปกอัลบั้มมาให้ดูด้วยนี่
ไม่ มีตัวอย่างไหม อ่า
โอ้นี่ไงครับ
อันนี้คือเป็นตัวอย่าง
อันนี้คือเป็นเป็น ปก packaging อัลบั้มนะครับ
ครับ
นี่
อันนี้คือดูดีที่สุดในชีวิตแล้ว
นี่ดู นี่
ไม่ได้ชอบชอบไหมชอบ
ได้มากเท่านี้
ชอบ
อันนี้คือด้านหลังนี่
เฮ้ย
เป็นไอเดียเหมือนแบบว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดองศาอะไรเงี้ยครับ
พี่ ก็หล่อนะ
อ๋อแต่ละองศาแล้วพอองศาที่สามร้อยสิบเอ็ดก็ใหญ่บึ้มขนาดนี้เลย
อืม ใหญ่บึ้มเลย
เออนี่คือสามร้อยหกสิบเอ็ดนะ นี่คือสามร้อยหกสิบเอ็ดท่านผู้ชมดูหมุนไป
<laughs>
หมุนไป
คุณพี่คุณพี่หมุน
หมุนไปหมุนไปหมุนไป
นี่สามร้อยหกสิบ หกสิบห้าเก้าเรื่อย
<laughs> ไอองศาที่เอ็ด
เด
ๆเออเราจะ
<laughs>
้
วนไปเรื่อยๆนับไปจะครบเลยสามนั่นคือสามร้อยหกสิบเอ็ดองศา
ตึง เหมือนไหม
นะครับ
อืม
แล้วก็รับรองว่าเนี่ยนี่ดูความหนาซะก่อน
เออพี่หล่อนะ
อย่างที่บอกเนี่ยมันจะมี photo notebook อยู่ข้างในนะครับอืม
รับรองว่าเป็น photo notebook อยู่ข้างใน อีกกว่าหนึ่งร้อยหน้าอยากให้ติดตามกันแน่นอนอัลบั้มนี้จะวางแผงเมื่อไหร่ครับ
ประมาณปลายสิงหาครับ
ปลายสิงหา
อืม
โอ้น่า
ติดตามกันให้ได้นะครับสำหรับสามร้อยสิบเอ็ดองศาณัฐ
ใช่ค่ะ
ศักดาทรอัลบั้มอัลบั้มนี้ทำด้วยใจจริงๆ
ใช่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับพี่นัทนะคะหรือชื่นชอบบทเพลงของพี่นัทเนี่ยพูดจริงๆคือพลาดไม่ได้กับวันนี้
ทำด้วยใจ
ครับ
อืม
เป็นเหมือนแบบเป็นของที่ต้องซื้อเก็บไว้อะ
เออจริงๆ
ใช่
เพราะว่า
จริงๆมันเป็นแบบ
คุณนึกออกปะมันมีคำที่เขาเขียนไว้
เป็นของพรีเมียม
มันมีทุกอย่างเกี่ยวกับนัทจริงๆอะครับเล่มนี้
อ่า ครับ
มีทุกอย่างเลยเหรอคะพี่
<laughs> ทุกอย่างครับ
ตายแล้ว
เบอร์บัญชี
ภาพ
ดิฉันจะไป
ภาพข้อเขียนเสียงเห็นไหมแบบว่า
ไม่ใช่
ทีมงานคะดิฉันจองดิฉันจองเลยนะคะ
ทุกประสาทสัมผัส
ครับ
ล่วงหน้าอันนี้หนึ่งอัน
อ่า
นะคะ
นะครับนอกจากห้าเพลงมี
ครับผม สาม bonus track
สามเพลงพิเศษ มี
photo notebook
photo notebook อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้ท่านผู้ชม
อ่า
แฟนๆเตรียมตังค์ไว้ได้เลย ปลายสิงหานี้เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับอัลบั้มนี้ยังไม่หมดเท่านี้วันนี้เดี๋ยวมีเรื่องราวคุยกับพี่นัทอีก
ใช่ค่ะ นอกจากเขาเขาจะร้องเพลงแล้ว
อัปเดต อ่า
เขา
ครับ
ออกอัลบั้ม
จะมี ออกอัลบั้มมี photobook เขียนหนังสือด้วยใช่ไหมคะเขียน
นอนเขียนหนังสือ
อ่า
หนังสือด้วย
ด้วย
ครับ
มีอีกผลงานหนึ่งค่ะของพี่นัทที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากทีเดียวนะคะสำหรับละครเวที
อ่
นี
ละคร
่
ละครเพลงละครเวทีนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงจะเป็นเรื่องอะไร
า
ครับ
จะมี เอ เอฟ คนไหนไปแสดงบ้างแล้วจะเริ่มกันแสดงกันเมื่อไหร่
ครับ
ช่วงหน้ารู้แน่นอนค่ะ
เจอกันแน่นอนจ้า
จากคนสองคนใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลาค่อยๆศึกษากันไปอ๋ออ๋ออ๋อมันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจกันไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทางก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจมันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดาเชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัวโกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจที่ใหญ่มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกลดีกันดีไหมยังไงก็รักเธออยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจมันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า อยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานคงลงตัว ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่